สวัสดีค่ะทุกคนนะคะซันนี่มาเชิญชวนนะคะ วันที่ 12 พฤษภาคมไปดู AF Comedy Award กันนะคะ สนุกมากนะคะ ก็บัตรหลายราคาเลือกเอานะคะ แต่ว่ามีครั้งเดียวมีรอบเดียวด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นไปดูกันเยอะๆค่ะ
12 พฤษภาคมนี้ครับผมมีงาน รวม AF อีกแล้วนะครับ เป็นงานกรุงศรี AF Comedy Award นะครับ เป็นการ รวบรวมงานประกาศรางวัลนะครับ แบบสมมุติขึ้นเหมือนงานประกาศรางวัลจริง ๆ เลย แต่ว่ามันมีทั้งความฮา มีทั้งความวุ่นวายนะครับ ก็วันที่ 12 ครับผมอย่าลืม มาดูพวกเรานะครับ AF ก็ซื้อบัตรได้ที่ www.v-booking.com นะครับ แล้วก็ จริงๆแล้วมีนี่ด้วยประกวดป้ายไฟยอดเยี่ยมนะครับ ก็ส่งไปที่ afcomedyaward@gmail.com นะครับอันนี้ป้ายไฟนี่ระดมความคิดสร้างสรรค์เลยครับ ส่งมาแบบไม่จำกัดเลยครับ แล้วเดี๋ยวถ้าได้เข้าชิงปุ๊บเนี่ยก็จะมีเหมือนกับว่าได้ขึ้นไปบนเวทีรับรางวัลอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ ก็ส่งมากันเยอะๆครับ